ธรรมะสวัสดีครับ ช่วงรู้ตื่นเบิกบานวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี สาเหตุที่เราต้องเดินทางมาที่นี่ในวันนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราจะมาเชิญชวนน้องๆนิสิตนักศึกษา ไปเข้าค่ายทำกิจกรรมกับพวกเราในค่ายเยาวชน เอส โอ เอส เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา Seed of Spirituality โดยในค่าย เอส โอ เอส ของเรานะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ เก้า แล้วครับ อยู่ในภายใต้ชื่อ เอส โอ เอส เก้า ก้าวย่างแห่งปัญญาสร้างศรัทธาสร้างรอยยิ้มให้พ่อครับ ซึ่งการทำงานในค่าย เอส โอ เอส ของเราในครั้งนี้นะครับ เราจะมาร่วมกันผลิตหนังสั้นและทำโฆษณา ดังนั้นการเดินทางในครั้งนี้เราจึงนำภาพยนตร์สั้น เจ็ด เรื่อง เจ็ด ผู้กำกับ ในโครงการความรักศรัทธาปาฏิหาริย์มาเป็นการเชิญชวนให้น้องๆไปร่วมทำกิจกรรมดีๆในค่ายครั้งนี้ร่วมกันครับ ไปชมภาพบรรยากาศการทำงานในครั้งนี้พร้อมๆกันครับ
วันที่โลกมืดมนเพราะเส้นทางแห่งชีวิต วันที่หัวใจของเธอร้าวราน อกตรอมตรมอยู่ข้างใน จิตใจวนเวียนกับความคิด ว่าฉันจะผ่านชีวิตไปได้อย่างไร เพราะใจที่จมกับเรื่องราวที่เจ็บช้ำ ทุกครั้งที่คิดคือเธอทำร้ายตัวเอง สิ่งที่เธอควรต้องทำนั่นคือหยุดหยุดกับความคิด หยุดตอกย้ำ เพื่อหยุดความทุกข์ใจ
พี่โน้ตมาร่วมงานในโครงการไอ้เนี่ยโปรเจกต์เนี้ยได้ยังไงครับ ความรักศรัทธาปาฏิหาริย์
ก็จริงๆต้องเท้าความจากแรกเริ่มก็คือเข้าไปสอนเด็กทำหนัง
ครับ
ก็คือเป็นเด็กเด็กกลุ่มนึงเจ็ดแปดคนนี่แหละครับ คราวนี้เผอิญได้รับรู้เรื่องราวของ ชีวิตของแม่เขาอะแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแบบ เด็กที่หน้าตาใสๆเป็นเด็กวัยรุ่นแบบน้องๆเนี่ยครับ เฮ้ยมันมันผ่านเรื่องราวเลวร้ายอย่างนี้มาขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยผมเอ๊ะเลยสนใจว่าเขาก้าวผ่านมาได้ยังไง ก็เลยแบบ มันน่าจะเอาสิ่งเหล่านี้มาตีแผ่เพื่อเป็นบทเรียนเพื่อเครื่องเตือนใจก็ได้คุยกับแม่ชีสันสนีนะครับ ท่านก็งั้นเรามาทำหนังกันไหม เพราะว่าผมทำอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากหนัง <laughs> งั้นตรงนี้เลยทำหนังกันดีกว่า
ครับ
นะครับ เพราะว่าหนังจริงแล้วหนังนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ชูดที่ตรงเป้าที่สุด
ที่ใดมีแสงสว่างความมืดบนโลกก็เลือนหายไปคล้ายดังเมฆหมอกที่จางหาย เปรียบกับความทุกข์ในใจที่เลือนลบไปเพราะใจของเธอไม่จมอยู่กับความคิด อดีตก็ปล่อยมันไป
ถามว่าไอ้โครงการความรักศรัทธาปาฏิหาริย์กับหนังเจ็ดเรื่องเนี่ยมันจะสร้างปาฏิหาริย์ให้คนตื่นยังไงได้บ้างครับ
เรานำเสนอในเรื่องของความผิดพลาด นะเรื่องความผิดพลาดเพื่อเพื่ออะไร อย่างน้อยแหละ ถึงจะไม่เกิดปาฏิหาริย์ใดๆก็ตามอ่ะ แต่จริงๆแล้วเราอยากให้หนังชุดเนี้ย มันเป็นภูมิคุ้มกัน สำหรับ ผู้หญิง
คือจริงๆผมมองว่า จริงๆเรื่องหนังเหตุการณ์ในหนังอะฮะ มันเกิดขึ้นจริงอยู่แล้วนะไม่ว่ามันมันจะเป็นปีไหนก็ตามทุกวันนี้มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ แต่ทีนี้มองว่าสื่อสื่อตัวเนี้ยหนังเจ็ดเรื่องเนี่ย มันถูกใช้ในการทำงานตรงที่ว่า คือสื่อทั่วๆไปเนี่ยมันจะมันจะดึงเราออกจากโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ
ผมเชื่อว่านะมันจะยับยั้งอะไรบางอย่างได้
ครับ
คือแกมองว่าปัจจุบันนี้คือ ผู้หญิงต้องต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องเก่งเพราะว่าถ้าจากดูจากหนังผู้หญิงจะเป็นคนที่ถูกแบกรับความทุกข์ทั้งหมดเพราะหลังจากที่ มันผ่านความสุขหรือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วผลที่ตามมาคือ ถ้าเราท้อง ความทุกข์ก็อยู่ที่เรา
ครับ
ผู้ชายเขาไม่ได้ทุกข์กับเราถูกไหมคะอันนี้อันนี้คือหนึ่งสิ่งแล้วก็ คืออยากจะบอกว่าอยากให้ผู้ชายมองย้อนกลับมาดูอยากให้ดูหนังอะค่ะแล้วมองย้อนกลับมาว่าผู้หญิงหลังจากที่เขาเจออย่างนี้เขาทุกข์ขนาดไหนจริงๆแล้ว ผู้ชายทั้งหมดที่อยู่รอบเราเนี่ยค่ะก็มีทั้งดีและไม่ดีเผลอๆคนที่กำลังคิดไม่ดีก็อาจจะ อยู่แค่แค่เอื้อมอะค่ะ
จริงๆก็คือในเรื่องเนี่ยจริงๆเราพยายามจะบอกว่า ผู้หญิงคนนี้จะเหมือนกับคือจริงๆเหมือนเป็นตัวแทนกับผู้หญิงปัจจุบันแล้วเด็กๆรุ่นใหม่หลายๆคนคือสมมติถ้าเราเปลี่ยนสุชินในฐานะเจ้านายในออฟฟิศ
ครับ
ที่ใช้อำนาจอะไรด้วยนะเป็น นักร้องเกาหลีสักคน บางครั้งพอเขาเขาเห็นสิ่งที่เขาเทิดทูน ก็เผลอปล่อยตัวปล่อยใจไปก็มีบางทีกำแพงมันไม่มีแล้วมันไม่ได้คิด
ใจที่จมกับเรื่องราว ที่เจ็บช้ำ ทุกครั้งที่คิดคือเธอทำร้ายตัวเอง สิ่งที่เธอควรต้องทำนั่นคือหยุดหยุดกับความคิด หยุดตอกย้ำ เพื่อหยุดความทุกข์ใจ
เมื่อกี้นี้เป็นเรื่องของการที่ไม่สมยอมไม่ได้ยินยอมเรื่องที่มันมีการยินยอมสมยอมก็มีเกิดจากความรักความรักที่ที่ที่เหมือนกับแบบเป็นแบบ puppy love รักมากรักแรกอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างสวัสดีความรักอย่างเงี้ยครับพี่น็อตคือพี่น็อตมองยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้
จริงๆแล้วสวัสดีความรักมันประเด็นมันพูดถึง การท้องไม่พร้อมนะครับ
ครับ
ก็คือความรักมันมันมีได้อะ มันไม่ผิดนะครับ คำว่าสวัสดีรู้ไหมมันแปลว่าอะไรความหมายแปลว่าขอให้ปลอดภัย
ปลอดภัย
พอสวัสดีความรักคือขอให้ปลอดภัยในความรักอ่ะนี่คือสิ่งที่แฝงไว้ในภาพยนตร์
อ่า ครับ
นะครับ ก็คือเรารักยังไงรักให้ปลอดภัยอ่ะรักให้เป็นมันก็ไม่เป็นทุกข์อ่ะ
อ่า
รักไปเราอาจจะจับไม้จับมืออะไรแต่คือมันเขาเรียกว่ามันจะมีขีดความเกินเลยอ่ะพี่ไม่ได้ห้ามขอโทษนะต้องใช้คำว่าไม่ได้ห้ามเรื่องเพศสัมพันธ์แต่มันจะมาเมื่อเวลาอันควร
ครับ หลายครอบครัวบางคนเขาก็มีปัญหาแบบนี้นะคือมีพ่อไม่มีแม่มีแม่ไม่มีพ่อแต่บางคนก็ไม่มีปัญหานะหลายคนที่มีปัญหาเนี่ยพี่โน้ตมองว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ
ก็คือมันอาจจะทำตัวมีปัญหาเองก็ได้
อ่าอ่า
เพราะว่าจะมีปัญหาคือแค่คุณหยุดอะหยุดอะไรหยุดสักนิดก็ได้หยุดคิดคิดว่าตัวเองคือตัวปัญหาหยุดคิดว่าคนนี้คือตัวปัญหาหยุดทำให้ตัวเองมีปัญหา
อ่า
คือพี่ว่ามันแค่คำว่าหยุดหยุดง่ายๆอะปัญหาทุกทุกปัญหาไม่มีทางออกอะแต่ถ้าเรายังยังยังไม่เจอทางออกเราก็หยุดซะก่อนสิ
อืม
ค่อยๆมองดูมันมีตั้งหลายทางอะ
ครับ
นะครับก็เลยจะฝากไว้ว่าก่อนที่จะเจออะไรจะจะเผชิญอะไรอะเราแค่หยุดหรือว่าน้องๆที่ทำตัวมีปัญหาหยุดแป๊บนึงก่อนหยุดแค่สองนาทีแค่เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งบวกจะตามมาในชีวิต
เราจะทำให้ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นในครั้งนี้มันทำให้บุคคลที่ไม่ได้นั่งอยู่ในนี้หรือคนที่นั่งอยู่ในนี้แต่ยังไม่ตื่นเนี่ยมันมีกระตือมีความกระตือรือร้นขึ้นได้ยังไงตื่นขึ้นได้ยังไงฮะ
เราอาจจะต้องเห็นใจกันมากขึ้นนะฮะเราอาจจะต้องเราอาจจะต้องสนใจกันมากขึ้นเอ่ออย่างเช่นถ้าเราไปอยู่ในวังวนนั้นเราเป็นแค่แบบเราอาจจะไม่เผชิญโดยตรงเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเราถ้าเราเห็นการกระทำเราเราเรามีหลายร้อยวิธีที่จะหยุดเรามีหลายร้อยวิธีที่จะช่วยเขาได้บางคนแค่ต้องการเข้าแค่ต้องการคนเดินเข้าไปทักเขานิดนึงเฮ้ยอย่าไปเลยแค่คนดึงมือเขากลับมาแค่คนเดียวเนี่ยบางคนก็แบบเฮ้ยเรื่องของเขาไม่อยากจะยุ่งอะไรเงี้ยคือคือไหนๆเราก็ยังยุ่งเรื่องของดาราได้เลยเราสดเออเราสนใจเราขนขวายหาความรู้ว่าคนนั้นจะทำอะไรยังไงเนี่ยคือคือเราเอาพลังนั้นมาดูคนใกล้ตัวเนี่ยผมว่ามันจะช่วยได้และอีกอย่างคือคือผมผมขโมยคำพูดผู้กำกับคือผมผมไปสัมภาษณ์ผู้กำกับแล้วมีผู้กำกับคือพี่ต้อมอะเขาพูดมาว่าคือผู้ชายทุกวันเนี่ยอันนี้ฝากถึงผู้ชายนะเขาบอกว่าผู้ชายทุกวันเนี่ยมันไม่มีคำว่าสุภาพบุรุษ
ครับ ครับเชิญเชิญครับเชิญพี่โจครับ
เอ่อจริงๆแล้วผมยังเน้นอยู่ประเด็นเดิมเลยนะคือทำอะไรก็ตามอย่านึกถึงตัวเองแต่เราเคยถามตัวเองไหมว่าเราเคยให้ความรักจริงๆไหมนะครับเหมือนดังที่พ่อแม่ก็ตามที่เขาเป็นคนที่ไม่เคยเรียกร้องความรักจากเราเลย
อ่าก็ง่ายๆฮะเริ่มต้นจากตัวเองก่อน เริ่มต้นจากพอดูภาพยนตร์เรื่องนี้เรารู้สึกอะไรเราหยุด เราหยุดในสิ่งที่เรารู้ พี่เชื่อว่าทุกๆคนเวลาเราจะเริ่มทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยความคึกคะนองหรือเพราะว่าเห็นความสุขตรงหน้าอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเศษเสี้ยวในใจลึกๆที่มันจะบอกอยู่ว่าเราผิดอยู่อะ ถ้าเมื่อไหร่มันยังไม่ถึงเวลาเนี่ยใช่ไหมเพราะถ้าไม่ผิดมันคงไม่ต้องซ่อนอะ เพราะถ้าไม่ผิดมันคงไม่ต้องแอบหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในจังหวะนั้นนะจริงๆถ้าเรารู้สึกเราขยายมันขึ้นมานิดนึงเออมันเป็นสิ่งไม่ดีนะแล้วหยุดแล้วถ้าเราหยุดที่ตัวเองได้ก็ทีนี้ก็เหมือนอย่างที่พี่ลิมหรืออย่างใครๆบอกก็เริ่มส่งต่อให้คนรอบข้าง ถ้าเราเห็นเขาจะไปในทิศทางที่ไม่ดีโอเคฮะการพูดส่งเสริมให้คนทำความดีบางทีมันยากกว่าพูดส่งเสริมให้คนทำความเลว ดีมันยากกว่าการยุแต่จริงๆเพราะมันยากเนี่ยแหละมันเลยมีคุณค่า
เราต้องใช้ความรักให้เกิดประโยชน์นะครับ คือ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าว่าอันไหนมันคือความรักที่ดีอ่ะพี่เชื่อว่าทุกคนรู้อะครับ แล้วเราก็จงมีศรัทธาในความรักนั้นซะ
ครับ
แล้วปาฏิหาริย์จะตามมาเหมือนชื่อหนังความรักศรัทธาปาฏิหาริย์เมื่อใดที่เราเกิดศรัทธาในความรักที่ดีเนี่ย ปาฏิหาริย์จะเกิดในชีวิตเราแน่นอนครับ
ที่ใดมีแสงสว่างความมืดบนโลกก็เลือนหายไปคล้ายดังเมฆหมอกที่จางหาย เปรียบกับความทุกข์ในใจ ที่เลือนลบไปเพราะใจของเธอ ไม่จมอยู่กับความคิด อดีตก็ปล่อยมันไป ที่ใดมีแสงสว่างความมืดบนโลกก็เลือนหายไปคล้ายดังเมฆหมอกที่จางหา
เห็นไหมล่ะครับว่าปาฏิหาริย์แห่งการตื่นสามารถสร้างขึ้นได้จริงๆครับกลับไปคราวนี้เราคงจะได้น้องๆจากที่นี่ไปทำค่ายเยาวชนพร้อมกับพวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ย
สำหรับช่วงรู้ตื่นเบิกบานวันนี้คงจะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ธรรมะสวัสดีครับ
ท้ายของรายการครับ หลังจากที่พี่ชีนั้นได้นำหนังสั้นชุดความรักศรัทธาปาฏิหาริย์มาให้น้องๆที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้เราลองมาฟังเสียงของน้องๆกันว่า เขามีความรู้สึกยังไงต่อหนังเรื่องนี้กันครับ
วันที่โลกมืดมนเพราะเส้นทางแห่งชีวิต วันที่หัวใจของเธอร้าวราน อกตรอมตรมอยู่ข้างใน จิตใจวนเวียนกับความคิด ว่าฉันจะผ่านชีวิตไปได้อย่างไร เพราะใจที่จมกับเรื่องราวที่เจ็บช้ำ ทุกครั้งที่คิดคือเธอทำร้ายตัวเอง สิ่งที่เธอควรต้องทำ
ผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่ เป็นการสะท้อนสังคมครับ คือหนังที่ผ่านๆมาจะมีน้อยเรื่องที่จะสะท้อน สภาพสังคมที่เกิดขึ้นจริงๆ
ก็รู้สึก ได้แง่คิดครับ ได้แง่คิดในเรื่องของเอ่อความรุนแรงต่อผู้หญิงในปัจจุบันนี้ครับ
อย่างที่หลายๆคนได้พูดกันก็คือทำอะไรก็ต้องคิดถึงคนอื่น นอกจากตัวเอง ทั้งคนที่อยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็คนที่เราไม่รู้จักเลย เพราะในการทำปัญหาขึ้นมาหนึ่งสิ่ง มันอาจจะส่งผลกระทบถึงคนที่เราอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้
อินอะอินกับบทมากคือจากเท่าที่ดูแล้วคือ บอกได้เลยว่าผู้ชายไม่ใช่แค่ผู้ชายที่เลวผู้หญิงบางครั้งก็ก็เลวอะ
มีความรู้สึกว่าดูแล้วอึ้งอะคือ นี่เหรอชีวิต
ความมืดบนโลกก็เลือนหายไปคล้ายดังเมฆหมอกที่จางหาย ให้มองทางที่สว่างด้วยแรงศรัทธา ด้วยใจของเราความรักมีปาฏิหาริย์พาเราก้าวข้ามไป
ถ้าเกิดว่าเป็นหนูอะ หนูคงแบบเฮ้ย นั่นแหละคือคือคงไม่อยู่บนโลกเนี้ยเข้าใจใช่ปะ
วิธีแก้ผมมองว่าถ้าทุกคนมีสติ ทุกคนฉุกคิดก่อนที่จะทำ ทำอะไรมีสติ แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีจริยธรรมในตนเองอะครับ ผมว่าปัญหาพวกนี้ก็จะไม่เกิด
เพราะใจที่จมกับเรื่องราว ที่เจ็บช้ำ ทุกครั้งที่คิดคือเธอทำร้ายตัวเอง สิ่งที่เธอควรต้องทำนั่นคือหยุดหยุดกับความคิด หยุดตอกย้ำ เพื่อหยุดความทุกข์ใจ ที่ใดมีแสงสว่างความมืดบนโลกก็เลือนหายไปคล้ายดังเมฆหมอกที่จางหาย เปรียบกับความทุกข์ในใจ ที่เลือนลบไปเพราะใจของเธอไม่จมอยู่กับความคิด อดีตก็ปล่อยมัน
เพื่อที่จะได้สะท้อนถึงตัวเองและสะท้อนไปถึงผู้อื่น
คือได้แง่คิดได้ได้ข้อเตือนใจคือ ถ้าเกิดมาดูแล้วมันจะทำให้เราแบบเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามองอยู่ตอนนี้ได้ครับ
มองทางที่สว่างด้วยแรงศรัทธาด้วยใจของเราความรักมีปาฏิหาริย์พาเราก้าวข้ามไป ก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลายด้วยใจที่ไม่จม ให้จิตเธออยู่กับลมหายใจของเธอ ในวันนี้
มันต้องมีการเอาธรรมะเข้าช่วยเรื่องนี้มันช่วยได้จริงๆ
ใช่ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเองค่ะ
มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างปาฏิหาริย์แห่งการตื่น โดยร่วมทำสื่อกับโครงการ เอส โอ เอส Seed of Spirituality เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี ครับ สำหรับรายการบ้านนี้มีอริยะสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ติดตามรับชมกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ธรรมะสวัสดีครับ